สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับยายแดงอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยายแดงก็สิมาเฮ็ดยำขนมจีนเนาะค่ะบ้านยายแดงก็เอิ้นก้อยข้าวปุ้นเนาะค่ะก็มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะว่าเครื่องปรุงของยายแดงมีหยังแหน่ค่ะมาเบิ่งกันเลย ค่ะยายแดงก็สิ ก้อยเลยเนาะค่ะพี่น้องยำข้าวปุ้นเลยเนาะค่ะ เฮาก็มาปรุงน้ำปลาร้าหรือน้ำปลาแดกก่อนเนาะค่ะพี่น้องยายแดงก็สิซิมเบิ่งก่อนเนาะค่ะว่ารสชาติที่ต้มไว้มันเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ รสชาตินัวได้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ยายแดงก็สิใส่อูมามิจักหน่อย เราก็มาปรุงน้ำมันก่อนเนาะค่ะพี่น้อง อูมามิแล้วก็ใส่ พริกผงหรือพริกป่นเนาะค่ะ ความเผ็ดก็ตามใจเราเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่พริกป่นแล้วก็มาใส่ มะนาวเนาะจ้ะ บีบมะนาวลงไปเลย หูหอมน้ำมะนาวเนาะจ้ะพี่น้อง น้ำมะนาวหอมๆน้ำลายเริ่มไหลแล้วจ้ะ ใส่ส่ำนี้ไปก่อนเนาะค่ะพี่น้อง คนซิมเบิ่งก่อน บ่ส้มเราค่อยใส่ใหม่เนาะจ้ะ ใส่แล้วก็มาซิมเบิ่งอีก หือ ส้มก็ได้แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเผ็ดก็ได้แล้ว แซ่บแล้วเนาะจ้ะ นี่ยายแดงก็ใส่เส้นข้าวปุ้นลงไปเลย ใส่ผักนำเนาะจ้ะพี่น้อง ไปกินผักหลายๆอย่างเนาะค่ะ ความเปรี้ยวความส้มก็พอแล้ว ใส่ทุกอย่างลงไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง พอใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็ คนให้มันเข้ากันเลย ครนครน พริกขั่วเองมันก็เผ็ดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพอคนเข้ากันแล้วเนาะค่ะยายแดงก็สิมาซิมเบิ่งอีกรอบนึงเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะเราใส่เส้นขนมจีนลงไปแล้วมัน มันก็จืดจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องยายแดงก็สิใส่ น้ำปลาร้าต้มอีกเนาะค่ะ ใส่น้ำปลาร้าต้มอีกจัก ช้อนหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง จวดๆเลยเนาะค่ะ ค่ะยายแดงก็สิมาซิมเบิ่งอีกเทื่อนึง หืมแซ่บแล้วค่ะพี่น้อง แล้วแซ่บแล้ว มาเทใส่จานเลย เป็นจั่งใดค่ะพี่น้องยำข้าวปุ้นของยายแดง ตาแซ่บบ่ มาเด้อค่ะมากินนำกันเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ยำข้าวปุ้นของยายแดงก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ยายแดงก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะค่ะมื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย